มาครับผม อัปเดตกับข้าวตอนเช้ากับสำราญ บ้านนา เปลี่ยนผ้า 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 เปลี่ยนผ้าปูของโต๊ะกินข้าว เพราะว่าอันนั้นมันไม่มีผ้าปู มันจะสีคล้ำๆ หน่อย อันนี้เราเอาเสื่อน้ำมัน เราซื้อเสื่อน้ำมันมา เราก็เหลือ เราก็เอามาแปะหน่อย อันนี้ก็จะมีแจ่ว แจ่วแซ่บๆ แจ่วมะนาว ไข่ต้ม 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 ข้าวเหนียว 10 บาท อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ เปลี่ยนผ้ามาหน่อย เพราะมันสีมันคล้ำๆ แล้ว เนี่ย อันที่เหลือจากแผ่นข้างล่างแหละ ซื้อมา 99 บาท แผ่นเท่าไหร่วะ น่าจะ 2 เมตรคูณ 2 เมตร 2 เมตรคูณ 2 เมตร 50 หรือไงแหละ นี่อัปเดตกับข้าวแซ่บๆ ครับผม กินแล้วก็นอน เมื่อวานรับแต๊ะเอีย โบนัสนิดหน่อย ได้พอประมาณ พอได้แก้จนแก้ขัดน้อยหนึ่ง นี่ไข่ต้ม ไข่ต้ม แซ่บๆ แซ่บๆ กินกับแจ่ว โอเคครับ